ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กลับมาแล้วครับ เป็นไงครับผลงาน ผมตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ได้เคลื่อนพลมาอีกหนึ่งหมายนะครับ หมายนี้เห็นทีมงานบอกว่า ปลาดุกยักษ์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Somchun Chanel อีกแล้วนะครับ วันนี้ Somchun Chanel ก็พาเพื่อนๆมาหาปลาตอนกลางคืนนะครับ เพราะคลิปที่แล้วมี เพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับ ว่าให้สอน วิธีหาปลานะครับวันนี้ผมก็ได้มาหาปลาในตอนกลางคืนครับ กับทีมงานของผมนะครับ ทีมงานของผมล่วงหน้าไปตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ข้างหน้านู้นนะครับนู่น บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ น้ำก็นิดเดียวนะครับ ทีมงานผมอยู่ข้างหน้านู้นครับนู่นครับ นู้นหนึ่งคนนะครับ ตรงนู้นอีกหนึ่งคนนะครับ มากับทีมงานกัน3คนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า จะได้ปลากันไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินช้าๆนะครับ ทางมันมืดครับค่อนข้างลำบาก โอ้โห มีคันเบ็ดด้วยครับ นี่ ขาดเลยนะครับ คันเบ็ดของใครก็ไม่รู้นะครับผม ขออนุญาตข้ามนะครับผมตึ๊บ โอ้ น้ำค่อนข้างแห้งนะครับ ช่วงนี้ นี่เป็นหน้าแล้ง น้ำก็ค่อนข้างแห้งนะครับ เป็นไงครับทีมงาน ได้ตัวไหมครับผม ดูนะครับ หากันอย่างแบบแข็งขันนะครับ ค่อนข้างมืดนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็กลัวล้มมากเลยตอนนี้ ค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็ เปื้อะมากเลยนะครับ ผมขอไม่ไปต่อแล้วผมขออยู่ตรงนี้ ให้กำลังใจอยู่ห่างๆแล้วกันครับผม เดี๋ยวเรามารอชมกันว่า จะได้ตัวไหมนะครับนี่นะครับ ให้ทีมงานผม หาปลาก่อนนะครับผม ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กลับมาแล้วครับ เป็นไงครับผลงาน เจอไหมครับ เจอไหมครับ ไม่เจอตัวใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวหาใหม่ครับหาใหม่ นี่นะครับ อันนี้คือทีมงาน ของ ฆาตกรสำโรงนะครับ อันนี้นะครับ เซียนมากเลยนะครับ คนนี้รับเชิญมาในช่องผมนะครับ ตอนนี้ เรื่องหาปลาขอให้บอกครับ ดูการแต่งตัวก็รู้ครับผม นี่ครับ โชว์ขาอ่อนครับผม โอ้ย <laughs> ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย อุ๊ยเขียดเขียดเห็นเขียดไหมครับนี่นี่นี่เขียด นี่นะครับ อันนี้เขาทำให้เราใหม่นะครับเห็นไหมครับ เป็นทางเดินที่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นชั้นๆไปเลยครับ นี่เป็นชั้นๆไปเลย เราสามารถเดินได้บนนี้เลยนะครับ เราเดินมาค่อนข้างไกลนะครับ ประมาณ 2 กิโลได้นะครับตรงนู้นนะครับ น้ำมันก็เหลือนิดเดียวนะครับนี่น้ำค่อนข้างแห้งนะครับหน้านี้ ดับหมดครับตอนนี้ หนาวมากนะครับตอนนี้ ที่บ้านผมยังหนาวอยู่นะครับหมอกควันก็เยอะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานที่ ทีมงานของผมได้ จัดการไปเมื่อกี้นะครับ นี่ไฟก็ดับนะครับ โชว์นะครับมีไหนครับ นี่นะครับ นี่ครับปลานิล ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ เราหากินเป็น ธรรมดาแบบพื้นบ้านนะครับ ช่วงฤดูน้ำแห้งครับในนี้มีไหม มีนิดนึงนะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับนิดเดียวนะครับ เป็นปลาเล็กนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ headshot เลยนะครับท่านนี้ตัวนี้ เราไป ดู การย่างเดี๋ยวจะย่างนะครับรอไฟก่อนนะครับรอไฟก่อน อันนี้ไฟกำลังติดนะครับ มีช็อตเด็ดนี่นะครับ กางเกงมีแอร์นะครับโอ้โหนี่นะครับก้นขาวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เคลื่อนพลมาอีกหนึ่งหมายนะครับ หมายนี้เห็นทีมงานบอกว่ามีปลาดุกยักษ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอตัวไหมครับ ปลาดุกยักษ์ที่ทีมงานเจอกัน บอกว่าเป็นปลาดุกอเมซอนนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันซ่อนอยู่ในป่านี้หรือว่าที่ไหนนะครับ
มีปลาดุกนิโกนะครับ
ดูแล้วค่อนข้างจะ
อยากมาว่าแล้ว
ลึกลับเหมือนกันนะครับ หมายนี้ น้ำค่อนข้าง
ไปเยี่ยมลง
ที่จะขุ่น ลอดถ้ำลูกเสือเลยครับตอนนี้ข้างบนหัวผม
เดินเลยเหรอ
โอ้โหเต็มตีนครับผมเข้าข้อเลยครับ น้ำเต็มเต็มครับ เดี๋ยวผมขอให้กำลังใจอยู่บนนี้แล้วกันครับผม ไม่ขอลงนะครับ ขอ
ครับคุณ
ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับให้ทีมงานลงไปดีกว่าครับเอาละครับทีมงานส่งสัญญาณมาว่าวันนี้ไม่เจอตัวนะครับ วันนี้ไม่เจอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคราวหน้ามันเสร็จแล้วแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมกันใหม่ครับว่าจะไปหมายไหนอีกนะครับ
ผมไม่รู้ไปหมายมีหมายใต้โขครับไปไหม
นี่ครับ เดินค่อนข้างลำบากครับเพราะทางเป็นหนามครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเจอช้างตายลอยน้ำอยู่2ตัวนะครับนี่ครับ ถ้ามาตรงนี้ก็ช่วยรักษาความสะอาดนะครับผมเป็นหมู่บ้านเรานะครับ
เปิดไปลงไหมครับ
นะครับ ผมจะนำทางทีมงานขึ้นไปนะครับทางก็มันมืดนะครับค่อนข้างเดินลำบาก
จะไปหมายใต้โขเหรอ
วันนี้ก็ย้ายใหม่ครับตอนนี้โดนหนามเข้าไปแล้วครับแป๊บนึงครับผมสองคนนั้นไม่ใส่รองเท้านะครับดูนะครับ เดินเท้าเปล่าครับซาไกจริงๆโอ้ยเฮียอยู่ไหนวะขออนุญาตเพื่อนๆก่อนนะครับ นี่ก็ยังมีรถขับผ่านไปมาอยู่นะครับตอนนี้ เหยียบใส่หนามนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับผมเหยียบใส่หนามเต็มๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหนามมันมาติดเท้าผมตอนไหนครับ นี่เราก็กำลังเดิน ตามทีมงานไปนะครับ ทีมงานก็จะ ไปลงอีกหมายหนึ่งนะครับ คือหมายใต้สะพานนะครับ หมายใต้สะพานนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เท้าผมก็ แสบมากเลยครับ ไม่รู้ว่าปักไปกี่ดอกแล้วนะครับ นี่วิ่งปอเลยนะครับ ปอนฆาตกรสำโรงนี่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ กลัวอย่างเดียวครับ กลัวแม่ ว้าว เราจะลงหมายสะพานนี้นะครับ นี่ครับ ลงหมายสะพานนะครับ ผมก็ต้อง ตามลงไปนะครับ โอ้ยค่อนข้างที่จะ ลื่นนะครับ ขออนุญาต เพื่อนลงแบบช้าๆนะครับ ก็เป็นใต้สะพานนะครับ ครับ นี่รู้สึกว่า จะมี ปลาดุกยักษ์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอตัวไหมครับวันนี้ โปรดรักษาความสะอาดด้วยครับ อย่าทิ้งขยะด้วยนะครับ ขยะเยอะมากเลยนะครับ โปรดช่วยไปทิ้งที่ใช่ที่จุดของมันนะครับ อย่าทิ้งลงแม่น้ำนะครับ มันจะเป็นการทำลายระบบนิเวศนะครับ นี่ครับ ทีมงานก็ได้ทำการลุยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างบนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ทีมงานได้ส่งปลาขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว ตกอยู่กลางถนนเลยนะครับ นี่ ผมขออนุญาตเก็บปลากันนะครับ รู้สึกจะเป็นปลาหัวหนุ่มนะครับมา ปลานี้เป็นปลาเนื้อเกรดเอนะครับ นี่ครับทีมงานก็ยัง ล่ากันต่อนะครับ มีเสียงน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ขออภัยที่ภาพมันมืดนะครับ เพราะเรามากลางคืนเขาไม่ใช่กลางวัน ตามล่าปลาดุกยักษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ เสียงน้ำตกตรงนู้นนะครับว่ามันเป็นอะไร ตามมาเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ลงก่อนนะครับ กลางคืนนี้เดินให้ระวังนะครับอันตรายนะครับจาก สัตว์ ตอนกลางคืนนะครับเราไม่รู้ว่า เขาก็อาจจะ มาอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อ เพื่อนๆที่ให้ได้ดู อรรถรส ผมจะไม่ยอมข้ามไปดูนู้นนะครับ <laughs> มันเป็นปงนะครับมันอาจจะทำให้เราคันได้นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับ ผมขอให้กำลังใจตรงนี้แล้วกันครับเนี่ยทีมงานยังมาอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับ ไหนๆก็มาแล้วครับอดใจไม่ได้นะครับ ขอ ลงไปเลยดีกว่าครับ ทีมงานเราต้องลุยนะครับเพื่อให้ ผู้ชมได้ ชมภาพที่สวยงามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมมี ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ นี่ก็เป็นน้ำตกนะครับนี่ น้ำตกนะครับผมก็ตกมาจากบนนี้นะครับนี่ข้างบนนี้ ก็จะมี ฝายชะลอน้ำนะครับที่ เราสร้างกันไว้นะครับตอนหน้าแล้งนะครับ เพราะหน้าแล้งน้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับเราก็ต้องสร้างฝายไว้ นะครับเป็นไงได้ตัวเปล่าครับ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใจช่วยกันนะครับว่าทีมงานผมจะได้ตัวเพิ่มอีกไหมครับ ตอนนี้ ปลาดุกยักษ์หายไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้นะครับน่าจะหลบซ่อนตัวนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น วิถีชีวิตของ เด็กๆที่นี่นะครับ เราก็หากินกันอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ แบบ กลางคืนเราก็ ออกมาหากินนะครับ เพราะ เดี๋ยวนี้ เงินทองหายากนะครับ เราเลยต้องปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมนะครับ หากินได้นะครับหากินได้แต่หากินพอ ประทังชีวิตนะครับไม่ต้องหาเกินนะครับ หาเกินปุ๊บมันจะทำให้เราเสียสมดุล ของธรรมชาตินะครับ เราหากินได้แต่พอที่เราอิ่มแค่นั้นนะครับ เพื่อวันข้างหน้าเราก็จะได้มีปลากินอีกนะครับ แต่วันนี้ทีมงานของผม ไม่เจอปลาดุกยักษ์นะครับไม่เป็นไรครับผม ไม่เจอครั้งหน้าก็อาจจะเจอนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ หนาวก็หนาวนะครับ แต่เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมยอมทำครับผม ถึงผมไม่ได้อะไรก็ช่างนะครับเพื่อความสุขนะครับผม ยอมทำให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ครับผม ทีมงานผมก็ ลงทุนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เรา ก่อกองไฟไว้นะครับเดี๋ยว กลับไปย่างปลากันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุด แลนด์มาร์คของเรานะครับก็มี สมาชิกมา อีกหนึ่งคนนะครับนี่นะครับ น้องต๋องนะครับ เขามาเฝ้า ก่อกองไฟให้เรานะครับก่อจนตอนนี้กองไฟดับไปแล้วครับผม ทีมงานผมก็มาแล้วนะครับนี่นะครับ เฮ้ย ป้อนอย่างแล้วป่ามาหาทีหนึ่งขวด เฮ้ยป่าหนุ่มเมียดีมาบื้อมาทำแกง นี่ครับก่อกองไฟต่อนะครับ
หายเนอะ
ตอนนี้ก็เราจะมาเสียบ ปลานี้นะครับ ทำโชว์กันมาปานยกโชว์กัน
แล้วก็โดนนะฮะ
นี่นะครับ
เตือนนะฮะ
นี่นะครับ ก็ เปื้อนนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับผมวิธีซาไกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีฉี่นะครับ <laughs> มีฉี่ราดนะครับ ฉี่ราดเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ก็เป็น วิธีหากินนะครับ
นะฮะไปล้างหน่อยครับไม่ได้นะฮะ
ไปล้างก่อนนะครับ เราก็จะมาย่างกันแล้วนะครับ นี่นะครับ
เอาปักนะฮะ
นี่ครับดูวิธีการครับ สูงมากนะครับพรุ่งนี้นะครับจะสุก
ต้องเก่าแล้วนะฮะอย่างไง
นะครับ ปิ้งไก่แบบอังกอร์เลยนะครับ อันนี้เป็นปลานะครับ
ได้นะ คุณเอาไฟแช็กผมมาที่คุณเจน นั่นน่ะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวดับบนนี้
ต้องมาโทรมาเหรอนะ
มาจะรอ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Somchun Channel ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าคราวหน้าอยากให้ Somchun Channel ทำอะไรอีกนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วผมก็จะมาทำแบบเดิมนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย